ส่งความสุขให้กับทุกคนทางบ้านในวันคริสต์มาสนี้ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะพบกับอจิและช่องอานิ New Car Family ค่ะวันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมดิโพแม็กเทคออโต้สาขาบางใหญ่ค่ะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมกับคันนี้ค่ะน้องลูมินค่ะพร้อมกับชุดแต่งจากทางเอสสปอร์ตตี้เลีนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมด้วยกันค่ะนอกจากนี้ค่ะกับทางโชว์รูมดีพอลแมกเทคออโต้ Mag ค่ะยังมีข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกด้วยค่ะนี่เลยไม่ว่าจะเป็น AC ชาร์จค่ะ ช่วยดาวเลยนะ1น0 0 0แบาทค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว AC ชาร์จหรือว่า DC ชาร์จจากราคา4ี่แ0 0บาทค่ะเหลือเพียง3ามแ0 0เบาทและในตัว DC ชาร์จค่ะจาก4,99,000บาทค่ะเหลือเพียง3,99,000บาทค่ะท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมตัวรถกันค่ะคันนี้จะเป็นในตัว d e พ p Lumin LDc ค่ะคันนี้ค่ะ ระยะทางต่อการชาร์จวิ่ง1ครั้งค่ะชาร์จเต็มอยู่ที่301กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ค่ะคันนี้ค่ะราคาน่ารักน่ารักเลย399,000บาทเผื่อลูกค้าแล้วท่านผู้ชมท่านในสนใจวันนี้อาจิเลยพาทุกท่านมาตับชมกันด้วยเข้ามาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะความยาวของรถค่ะอยู่ที่3,270ม mm ิลลิเมตรค่ะความกว้างของรถอยู่ที่1,700ม mm มค่ะความสูงของรถอยู่ที่1,500 45มิลลิเมตรค่ะระยะฐานล้อมาพร้อมกับระยะฐานล้ออยู่ที่3 1 9 8 0ม mm, ิลลิเมตรค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะกับสัญลักษณ์ลูมินด้านหน้าตรงนี้ค่ะนี่เป็นตัวด้านในนะ ที่เป็นโครเมียมนะเป็นตัวสีเงินๆแบบนี้ค่ะมีสัญลักษณ์จุดแดงด้านบนด้วยแล้วก็การตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มเติมค่ะจากทาง S Sporty ค่ะเพิ่มความคาดเข้ามานะให้มันดูน่ารักมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ก็เพิ่มความฉบบเฉี่ยวด้วยกับการใช้สเกิร์ตด้านหน้าค่ะตัวสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าจากทาง s Sport s p o r T y เช่นเดียวกันเป็นตัวสีขาวตัดสีดำค่ะตัวรถให้มาเป็นสีเขียวพาสเทลนะ ตัวบริเวณกระจังด้านหน้าด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นสีดําขนาดใหญ่ค่ะเอกลักษณ์ในตัวรูมินค่ะก็คือไฟหน้าของเขาค่ะไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะแต่จะมีไฟหลีค่ะแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ทุกคนได้รับชมกันเดี๋ยวจีเปิดให้นะฟึบนี่เปิดไฟขึ้นมาให้หมดเลยนี่ค่ะ ตรงนี้ไฟก็จะเป็นไฟหน้าของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยข้างในเป็นฮาโลเจนรอบข้างตรงนี้ค่ะจะเป็น LED ก็จะเป็นดวงตาเล็กๆน้อยๆของน้องเขาค่ะมีปิดใช้ด้านบนนิดนึงค่ะแต่น้องไม่ได้ง่วงนะ ถือว่าน่ารักไปอีกแบบค่ะอาจิเคยสัมผัสแล้วก็สอบถามกับคนที่เลือกลูมินไปเขาบอกว่าทนความน่ารักของน้องไม่ไหวขับขี่ได้สะดวกด้วยเขาบอกมาอย่างนี้เลยนี่ก็คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสําหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าร้อเเซที่ใครอยากจะขับแบบน่ารักน่ารักตามสไตล์ค่ะนี่มาทางฝั่งด้านนี้เขามีระบบ โฟล o มีโฮมให้ด้วยนะสามารถตั้งค่าได้ค่ะ30วินาที60วินาทีค่ะหรือ120่วินาทีอยู่ที่เราเลือกตั้งค่าการใช้งานค่ะมาที่ฝั่งด้านข้างของตัวรถกันตรงนี้มีใส่ตัวสติกเกอร์ติดบริเวณด้านข้างมาด้วยตัวพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านข้างค่ะเป็นสีขาวตัดกับตัวรถสีเขียวแบบนี้ตัวยางด้านข้างเนี่ยจะเป็น e e.sl ด้านบนจะเขียนเลยจะอ่านว่ายังไงดีใส่ใส่ l o o ใช่ไหมขนาด14นิ้วสเปค165ทับ7 0 r 1 4เป็นล้อกระทะเหล็กพร้อมฝาครอบสีขาวค่ะสามก้านแบบนี้มาให้ด้านหน้าจะเป็น d i s เบ e ค่ะช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น m a c p e r s o n start ค่ะ ไปกันต่อค่ะกับกระจกมองข้างกระจกมองข้างอ่ะถ้าเป็นตัวรถเดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยแต่ทางเอ p o r t ์ตี้ทำตัดเพิ่มขึ้นมาให้ดูน้าใช้งานมากยิ่งขึ้นกับตัวสติกเกอร์สีขาวค่ะตั้งแต่บริเวณเสาด้านบนนี่กับกระจกมองข้างค่ะมีไฟเลี้ยวตรงกลางมาให้ใช้งานด้วยนี่จนถึงเสาด้านข้างตรงนี้เลยก็มีการติดสติกเกอร์สีขาวเพิ่มเติมค่ะ ใส่สติกเกอร์แบบนี้น่ารักน่ารักเนาะนี่เลยสเกิร์ตด้านข้างค่ะสีขาวตัดสีดำเขาชุดกันเหมือนกันนะใครที่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็ลองสอบถามกับทางพี่พีเซลล์กันได้เลยตรงนี้ตัวน้ำจะเปิดประตูค่ะจะเป็นแบบว่าเรียบไปกับตัวทางรถเลยเวลาเปิดการใช้งานก็ดันเข้าไปนิดนึงและเปิดค่ะ มาที่ฝั่งด้านหลังกันค่ะกระจกด้านหลังตรงนี้ก็สามารถดูทัศนวิสัยด้านนอกได้ด้วยนะล้อด้านหลังกันบ้างค่ะกับล้อกระทาเหล็กร้องฝาครอบ3ก้านนะขนาด14นิ้ว165ทับ 70R17 ค่ะนั่งหลังเนี่ยจะเป็นดัมเบลช่วงล่างด้านหลังอ่ะจะเป็นทอร์ริงอาร์มค่ะจริงๆก็เวลาการขับขี่มันก็ขับขี่ได้สะดวกอนะ48แรงม้า ด้านท้ายก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำตัดสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งบริเวณด้านหลังกับทางเอสปอร์ตตีเช่นเดียวกันมีชาร์กฟินค่ะด้านหลังมาให้หน่อยหนึ่งแต่ถือว่าน่ารักนะกับตัวรถขนาดเท่านี้เอไฟท้ายค่ะไฟท้ายจะเป็น LED พร้อมไฟลีแบบ LED นะตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะนี่เป็นสีแดงกลมๆด้านหลังด้วยเหมือนมีตาสชั้น ชั้นข้างหน้าและชั้นด้านหลังค่ะสัญลักษณ์ลูมินด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีเงินพร้อมกับตัวจุดสีแดงด้านบนตัวไอนี่ฉางอันค่ะลูมินมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้และก็ตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะสเกิร์ด้านหลังจากทาง a อสปอร์ตก็มีให้ด้วยเวลาจะเปิดการใช้งานเราเปิดด้านนี้นะแล้วก็เปิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนี ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายค่ะก็สามารถเก็บวางถุงช้อปปิ้งได้เลยแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระด้านท้ายสามารถพับเบาะด้านหลังได้ค่ะแบบ5 0 50ตัวนี้ก็จะเพิ่มความจุข,ของด้านหลังได้ถึง104ลิตรเลยนี่วางได้แบบนี้เลยทีวีประมาณ32นิ้วก็วางได้นะทุกคน40นิ้ว32นิ้ววางได้อยู่ที่เราเลือกการใช้งานค่ะ ดันเข้าขึ้นมาปึ๊บนี่แค่นี้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูห้องผู้โดยสารด้านไหนกันค่ะเทนแบบนี้ก็ได้ความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะสำหรับลูมินเอค่ะราคาก็จับต้องได้ด้วยใครอยากซื้อสดก็ซื้อได้เลย3,99,000บาทแต่ถ้าใครอยากจะให้มีการช่วยดาวนิดนึงก็สอบถามกับทางโชว์รูมได้ค่ะเวลาขึ้นก็ดันขึ้นมา แล้วก็ก้าวเข้าไปด้านในได้เลยความน่ารักของน้องเป็นเหตุอจิก็ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านหรือตัวเมืองอะแล้วเวลาเราจะต้องหารถสักคันหนึ่งอะโดยที่ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์อะอจジว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้งานเหมือนกันนะนี่นั่งได้สะดวกสบายเลียกร้มกว้างขวางภายในด้านหลังจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยตัด กับตัวสีส้มด้านหลังเป็นผ้าเหมือนกันสามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะหรือจะวางของสัมภาระต่างๆใครที่ชอบใช้รถเล็กๆเหมือนีอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะอาจีเป็นคนชอบใช้รถเล็กแต่ของอะเยอะมากสามารถนั่งได้สบายสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะจากทางด้านหลังมีให้1จุดนะกับพอร์ต USB ทุกคนจะเห็นว่าภายในเป็นสีครีมตัดส้มแต่นี่เลย เบลค่ะเป็นสีส้มให้ด้วยในราคานี้เราไม่ต้องอแดปเพิ่มนะปกติมันจะเป็นสีเทาใช่ไหมอันนี้ให้มาเป็นสีส้มก็ถือว่าสวยเลยเปิดฟึบแล้วก็ถ้าจะไปที่ผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังได้เลยหรือปรับเอ็นแบบนี้ได้เลยค่ะสบายฝั่งด้านข้างก็จะมีช่องวางของให้ วางขวดน้ําได้มี2ช่องแบบนี้เลยแล้วก็ทางฝั่งด้านบนตรงนี้จะเป็นแถบสีส้มค่ะคืบขึ้นมาด้านหน้าพื้นที่กว้างนะกว้างเลยถ้าเวลาเราใช้งานแค่ถ้าสมมุติว่าใช้งานสองคนสองท่านมีทางด้านฝัง่งด้านคนขับกับผู้โดยสารเวลาเรานั่งเนี่ยเราสามารถนั่งได้แบบนี้ค่ะกว้างหรือว่าจะปรับเอลงไปแล้วก็สามารถปรับเอนอนได้เอคนเนกได้ใช้เป็นรถแคมปิง้งระยะสั้นก็ได้ สามร้อยกิโลไปชนบุรีบางแสนได้สบายเหมือนกันนะไปชนบุรีบางแสนได้นะนี่ค่ะก็สามารถนั่งได้สะดวกด้วยความที่เขาเป็นรถไฟฟ้าด้วยเนาะมันก็จะทําให้เราสามารถทํางานในตัวรถได้ค่ะเดี๋ยวไปทางฝั่งของทางด้านคนขับกันก็ตอนนี้เขามีข้อเสนอสุดพิเศษแบบนี้เราก็น่าใช้ใช้เป็นรถที่ตอบโจทย์คันแรกก็ได้นี่ค่ะ เปิดถ้าฝั่งด้านนี้ก็เปิดเหมือนกันเปิดขึ้นมาประตูบานใหญ่ครอบคลุมเลยเหมือนเรานั่งคูบเพราะว่ามีสองประตูค่ะไม่นับประตูหลังนะให้นับประตูหน้าสําหรับอจีนะนี่ค่ะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นสีเงินพร้อมตกแต่งด้านข้างที่มีตัวตัดที่เป็นสีส้มค่ะก้าวขึ้นมาฟุบด,ด้านนี้เราก็อยู่ที่เราแล้วเรา,เราว่าเราจะปรับแบบไหนค่ะจะปรับ การขับขี่แบบไหนนี่อันนี้มันมีข้อดีของตัวเบาะตรงด้านนี้คือเวลาเราปรับเอนมันเหมือนมีสปริงช่วยให้เราสามารถปรับเอนได้สะดวกค่ะปรับเอนเลื่อนได้สะดวกนี่คือลงแบบนี้นี่เลยแล้วทางด้านของพวงมาลัยเนี่ยวัสดุเนี่ยที่ให้มาหุ้มพวงมาลัยจะเป็นแบบยูริเชนนะสามก้านก้านด้านบนสองก้านสานาฬิกากับ ต้องเป็น3นาฬิกากับ9นาฬิกาใช่ตรงด้านนี้จะเป็นปุ่มมันต i ฟังก์ชันนะทางฝั่งด้านล่างค่ะตรง6นาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมมีใส่สีส้มเข้าไปข้างในปรับได้ไหมตัวนี้จะไม่สามารถปรับพวงมาลัยไ,ได้นะเพราะว่าตำแหน่งของตัวหน้าจอมาตรวัดค่ะมันอยู่พอดีแหละเวลาที่เราขับมันก็ขับได้สะดวกสบายไม่บดบังด้วยมาอยู่ที่เราใช้งานฝั่งด้านขวาด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดระบบไฟต่างๆให้มีแจ้งเตือนสถานะแรงดันลมยางตัวนี้เปิดการใช้งานเปิดปิดการใช้งานแล้วก็จะมีตัวเพิ่มระดับไฟด้านหน้าตัวรถได้5้าระดับค่ะเปิดฟืบนี่ช่องลำโพงอยู่ทางด้านนี้นะเป็นรูปตัว T มาเลยนี่ก็ถือว่าสวยอีกแบบนึง่งแต่เสียงเนี่ยก็หึมเหมือนกันนะเวลาใช้งานลำโพงมีมาให้ด้านหน้าสองาแหน่งถุงลมนิรภัย ด้านหน้าอีกสองตำแหน่งค่ะและที่อยาว่าจิจะพานัก้ชมทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารของตัวลูมินเอคันนี้กันด้วยค่ะตามรับชมด้วยกันค่ะไปกันค่ะตอนนี้ค่ะอาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ De พอล l l มิน n ค่ะตัวนี้จะเป็นในรุ่น d ีเดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะจุดแรกที่จะให้พาทุกท่านรับชมกันค่ะก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับผีค่ะตัวนี้จะให้มาเป็นหน้าจอ ขนาด7นิ้วค่ะก็จะมีการเข้าเกียร์การาปรับโหมดการใช้งานค่ะสามารถปรับเป็นโหมดอีโคและโหมดสปอร์ตในการใช้งานได้ค่ะด้านบนที่เป็นถังนะ้ามันเชื้อเพลิงตรงนี้เป็นการเข้าสถานีชาร์จหรือว่าการชาร์จไฟบ้านสามารถชาร์จไฟบ้านแบบ AC ได้ค่ะแล้วก็ชาร์จ DC ได้ด้วย DC ก็ใช้ประมาณ30นาทีต่อการชาร์จมันขยับค่ะขออภัยด้วยนะคะอืม นี่ค่ะก็ตอนนี้เหลือแบตเตอรี่อยู่ที่73%เซค่ะทุกคน,นมันก็จะมีระยะทางต่อการชาร์จ1ครั้งค่ะ301กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ตอนนี้ก็อยู่ที่218กิโลเมตรนะทางฝั่งด้านล่างก็จะมี AVG ค่ะก็จะมีการเข้าการขับขี่ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของตัวแบตเตอรี่นะ ฝั่งด้านนู้นครับขี่ไปแล้ว678กิโลเมตรตัวนี้ก็จะเป็นตัวโชว์ที่ให้พาทุกท่านมารับชมกันด้วยเพราะว่าเราพาทุกคนไปดูด้านนอกกันมาแล้วว่ามันมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรขึ้นไปบ้าง ด้านในค่ะยังมีอีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูก็คือนี่ภายในของเขากับพวงมาลัยวัสดุเป็นยูรีเทนนะตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มสัญลักษณ์ชุงลมนินรภัยค่ะตัวนี้สัญลักษณ์ลูมินเป็นแบบฟอนตโครเมียมมาเลยตัวปูฟังก์ชันการใช้งานค่ะมีให้ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะคําสั่งเสียงทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวนี่รับสายวางสายนะแล้วก็มีการเข้าหน้าตัว การใช้งานไม่ว่าจะเป็น FM AM หรือว่าการหาตัวเ entertainment ที่เราจะต้องใช้ยองรับ Apple CarPlay หรือว่าการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบ Bluetooth ค่ะด้านหลังพวงมาลัยค่ะทางฝั่งด้านขวาเขาจะสลับกันนะด้านขวาจะเป็นก้านตัดน้ำฝนด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านไฟเลี้ยวค่ะมากันที่จอกลางกันบ้างค่ะทางฝั่งของจอกลางด้านนี้ค่ะนี่ จอกลางในตัว J-Pol l u m i n l ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด10นิ้วนะมี FMAM การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนมีการรองรับ Apple CarPlay มีมาให้ค่ะการรองรับตัวรถ Car Auto ตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อได้สแกนความช่วยเหลือการเข้างานใช้งานโหมด USB อันนี้ก็จะมีการรอการเชื่อมต่อสามารถใช้ได้ง่ายนะสะดวกสบายด้วย ทางฝั่งอันนี้ก็จะเป็นวิทยุการนําทางมันอยู่ที่เราเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเราก็สามารถใช้งานได้โทรศัพท์ยานพาหนะการอัปเกรดยานพาหนะก็จะมีให้เราเลือกค่ะระบบ f o ล w Me Home เวลาเราทำการล็อ,ลอกรถหลังจากดับเครื่องแล้วมันจะต้องใช้งานตัวไฟอีกกี่วินาทีเราก็สามารถตั้งค่าได้พาหนะก็จะมีการล็อกรถเครื่องปรับอากาศสามารถเปิดได้ตรงด้านนี้ ใช้งานได้เลยชา้งฝั่งด้านล่างกันบ้างดีกว่าค่ะตรงนี้ก็จะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินมีปุ่มพุ s h start ให้ระบบปรับอากาศเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิค่ะได้ถึง8ระดับปรับความแรงพัดลมนะ8ระดับปรับอุณหภูมิด้านขวาค่ะ9ค่ะนี่ก็สามารถปรับได้บวกลบอยู่ที่เราใช้งานเลยต้องการเพิ่มความเย็นความร้อนเท่าไหร่อยู่ที่เราตังการที่เราจะต้องใช้งาน รู้ลิ้นรัวทุกคนลิ้นรัวมาที่ตรงกลางตรงนี้ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นตัวปรับโหมดของตัวช่องปรับอากาศการเอาอากาศเข้าการใช้อากาศหมุนเวียนภายในตัวรถค่ะโหมดการปล่อยของตัวช่องลมต่างๆก็สามารถปรับได้ตรงด้านนี้ด้านล่างมีช่องวางสมาร์ทโฟนให้สามารถวางไปได้เลยเผื่อเราจะต้องการชาร์จไฟผ่านตัว USB มาต่อ Lightning หรือต่อ Type C เราสามารถใช้งานได้ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet ชาร์จค่ะ ถ้าฝั่งของด้านเกียร์เกียร์ด้านนี้ก็จะเป็นเกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D ค่ะเรายังไม่ได้ขับเครื่อนใช่ไหมพอสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเนี่ยหรือว่าสตาร์ทรถขึ้นมาตัว N นี่ตัว N มันจะขึ้นมาให้เลย E-S ตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือว่าโหมด Sport ฟฝังตรงกลางตรงนี้ก็ใช้งานเป็นการเปิดกระจกค่ะอยากจะเปิดกระจกทางด้านข้างฝั่งด้านซ้ายด้านขวาสามารถเปิดได้เลย ปิดได้สะดวกสบายมีล็อกรถมีปลดล็อกรถให้ค่ะตัวภายในเนี่ยจะเป็นสีครีมตัดสีส้มนะได้เพิ่มความน่ารักให้ตัวรถในการใช้งานด้วยมีตัวเบรกมือค่ะแบบแมนวนวลตัวกุญแจนี่กุญแจเบานะพกพาได้สะดวกเนี่ยจับอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกเบาใช้มือเดียวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะกุญแจเบามากมีตัวล็อกรถปลดล็อกรถให้มีแสดง ตัวไฟด้านหน้ามีการเปิดห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะตัวน,นี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกเบาะทางฝั่งของผู้โดยสารที่เราจะเห็นด้านนี้ค่ะจะเป็นหัวหมอนเป็นหนังนะด้านหน้านะหัวหมอนจะเป็นหนังปีกตรงสลีละปีกหลังเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นผ้ามีฟอนต์ของตัวปักลูมินและด้านล่างตรงนี้จะเป็นหนังค่ะตัดด้วยสีส้มด้านข้างตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังนิ่มๆสามารถนั่งได้สบาย คุณผู้หญิงจะชอบนี่ค่ะปรับเอ็นปรับขึ้นได้เลยใช้งานได้สะดวกสบายปรับเลื่อนมาทางฝั่งด้านหน้าก็ได้ค่ะแต่เวลาขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเปิดจากฝั่งด้านนี้เพื่อเข้าไปด้านในห้องผู้โดยสารแถวที่2ค่ะฝั่งทางด้านหน้ามีบริเวณคอนโซลด้านหน้านะมีขีดคาดตัวนี้สีส้มด้วยเดินได้สีส้มสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัยค่ะในตัวลูมิน L ตัวนี้จะเป็นถุงลมนิรภัยสองตำแหน่งค่ะลำโพงมีมาให้2จุดเหมือนกันทั้งฝั่งด้านบนนี่ตัวกระจกในการใช้งานค่ะมันเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายแบบนะมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้งานแบบไหนตัวที่บังแดดพร้อมกับกระจกมีให้ใช้ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางฝั่งด้านคนขับด้วยนี่ค่ะไฟส่องสว่างด้านบนนี่จะเป็นแสงสีวอร์มนะ ก็ใช้งานได้ตัวกระจกมองหลังค่ะมีตัวเดือยมาให้ดึงเปิดการตั้งค่าการใช้งานของเราแล้วแต่ว่าเราจะหันไปซ้ายหันไปขวาหันลงล่างหันขึ้นบนแล้วแต่เราได้เลยค่ะระบบความปลอดภัยในตัวลูมิน L มีมาให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD ESC มีมาให้ตัวนี้ก็ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับทางเชอร์ลูมได้ค่ะ และเดี๋ยวว่าเจจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับตัว D4 Lumint LDc หรือน้องง่วงใครก็ยังได้เห็นฉายาน้องกันอยู่นะคันนี้กันค่ะเจจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับ D4 l u m i n น LDc คันนี้กันค่ะตามไปรับชมด้วยกันได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาสรุปด้านหน้าตัวรถแล้วก็มาดูขุบพลังการขับเคลื่อนกันค่ะฟุบเปิดดันขึ้นมาได้เลยตัวนี้ก็จะมีตัวกันคำ้ำอ่ากันฝากระโปรงให้เราด้วยแล้วก็ดันเขาขึ้นแบบนี้ค่ะอึ๊บนี่หน้าตาของน้องลูมินด้านหน้าค่ะ ุมพลังที่ให้มาค่ะตัวนี้จะเป็นการขับเคลื่อนค่ะ2องล้อ F w d ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ค่ะกำลังสูงสุด35กิโลวัตต์หรือ48แรงม้าค่ะแรงบิดสูงสุด48นิวตันเมตรค่ะพ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ28.08กิโลวัตต์อัรองรับการชาร์จไฟแบบ AC และรองรับการชาร์จเร็ว DC 50กิโลวัตต์ค่ะระยะวิ่งไฟฟ้าหรือว่าระยะทางต่อการชาร์จ1ครั้งตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่301กิโลเมตรค่ะความเร็วสูงสุด101กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเวลาชาร์จไฟ AC ค่ะอยู่ที่10ชั่วโมงนะชาร์จ DC ฟ้ฟชาร์จค่ะจาก30 8 0ถึงภายใน35นาทีค่ะ ก็ออยังเป็นเอกลักษณ์ของน้องเขานะก็ยังมีคนสนใจแล้วที่สำคัญเลยในตัว จ e พอลูมินเอลเนี่ยจากที่จีได้สัมผัสคนใช้งานมาค่ะเขาบอกว่าทนความน่ารักของน้องไม่ไหวค่ะเลยเลือกใช้เป็นตัวลูมิน L นั่นเองค่ะยังไงก็ใครที่สนใจค่ะก็สามารถเข้ามาทดลองขับค่ะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะกับทางโชว์รูม m ม็กเทคออโตสาขาบางใหญ่ได้เลยค่ะตัวนี้นี่เขายังมีข้อเสนอสุดพิเศษด้วยนะช่วยดาวค่ะอยู่ที่10,000แบาทค่ะจาก ราคาสี่ร้เก 4แสนเ0หนบาทค่ะลดเหลือเพียง399,00 0บาทค่ะเผื่อใครที่สนใจข้อเสนอสุดพิเศษดีๆแบบนี้ก็ลองสอบถามกับทางยีพอมแม็กเทคได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูมด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับตัวลูมิน LDC คันนี้ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับช่องอจิมิวคาแฟมบารีกันด้วยค่ะมาในธีมแบบนี้ ีส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะในช่วงเทศกาลค่ะคริสต์มาสแล้วก็ฝากฮะเขาเรียกว่าดีอวยพรคำดีๆพร้อมกับแฮปปี้นิวียีร์ปีใหม่ล่วงหน้าได้เลยค่ะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนค่ะประสบความสำเร็จค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะได้ของขวัญได้เงินทองเยอะๆได้ลูกค้าเยอะๆด้วยนะคะวันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ